มหาเทพลุยเดี่ยว สามพัน ปี ณ Shadow World เมื่อห้าปีที่แล้วประตูมิติขนาดใหญ่ปรากฏขึ้นเหนือเมืองชีเย่หวางชิงชางเหล่ามนุษย์นั้นสามารถเข้าไปด้านในได้แต่ว่าภายในประตูนั้นมีสัตว์ประหลาดมากมายรอคุณอยู่ มนุษย์เหล่านั้นถูกขนานนามว่าผู้ Awake หรือ Hunter เหล่าผู้ Awake นั้นถูกเลือกโดย Shadow World พวกเขามีโอกาสจะได้รับพลังอันยิ่งใหญ่ชื่อเสียงเงินทองแต่พวกเขาอาจจะเสียเสียชีวิตได้ทุกเมื่อ ออกไป Support ชูเกาเกา ไม่ต้องกลัวหรอกเพราะฉันมาช่วยเธอแล้วยังไงล่ะ นักดาบเสียเหลียว เวนเอ๋ยพวกมันเยอะเกินไปแถมค่าความเหนื่อยก็ยังเพิ่มขึ้นเรื่อยๆเป็นแบบนี้คงตายแง่ๆนักสู้ไอหน้า <coughs> ฉันจะมาจบชีวิตตรงนี้ไม่ได้เด็ดขาด นักรบเจ้าไหชานพวกนายถอยไปก่อนเดี๋ยวฉันจัดการเอง ลู่เฟิง เฮ้ เดี๋ยวก่อนนายเป็นเด็กใหม่ที่เพิ่งเข้ามาสินะนายยังไม่ได้ทั้งแรงหรือ skill อะไรเลยถ้าพุ่งไปแบบนั้นนายคงตายแน่ๆเธอไม่ต้องเป็นห่วงฉันหรอกทุกคนก็จบแบบนี้เป็นครั้งแรกเหมือนกันนั่นแหละ เดี๋ยวสิ monster พวกนั้นเป็น monster ที่แข็งแกร่งพอๆกับ rank C เลยนะ ทุกคนเตรียมพร้อมเราจะช่วยสนับสนุนเด็กใหม่คนนั้นเราจะให้เขามาตายก่อนไม่ได้ โจมตี นี่เธอน่ะช่วยบัฟให้ฉันหน่อยสิ เฮ้ นี่ทุกอย่างจะมาจบตรงนี้สินะ อย่า เฮ้นี่นายมาช่วยฉันเหรอ อย่าเพิ่งพูดสิ เฮ้แค่วิเดียวเท่านั้น เด็กคนนั้นใช้ดาบเขาเร็วมากและแม่นยำและทุกการโจมตีตรงจุดอ่อนของ monster ทั้งหมดเลยมันรู้ได้ยังไงกันเฮ้นี่เขาเป็นเด็กเลเวลหนึ่งจริงๆเหรอ มันยังไม่จบ ใกล้ๆนี้มีรัง monster อยู่เดี๋ยวอีกไม่นานฝูง monster ขนาดใหญ่จะบุกมาทางนี้พวกเราต้องรีบหนีโดยไวเฮ้ยเราต้องทำตามเด็กใหม่พูดนะเว้ย ตามฉันมา ตามมาทางนี้เร็ว เราต้องรีบตามเขาให้ทัน นี่นายเป็นเด็กใหม่จริงๆเหรอ นี่เธอไม่เห็นจริงๆเหรอว่าฉันเพิ่งเลเวลสองนะ แล้วทำไมนายถึงรู้ทุกอย่างล่ะฉันก็รู้เพราะว่าฉันติดอยู่ในโลกนี้มา สามพัน ปีแล้วไง นี่มันเรื่องบ้าอะไรกัน บอกตามตรงว่าติดอยู่วันนี้ บอกตามตรงว่าฉันติดอยู่ที่นี่มา สามพัน ปีแล้ว เมื่อพระอาทิตย์ตกตอนหกโมงเย็นฉันก็กลับมาในช่วงเช้าวันนี้ ตอนนี้ ในตอนที่ผู้คนถูก teleport เข้ามา ยะ ฉันไม่เชื่อหรอก มันจะเกิดเรื่องแบบนั้นได้จริงๆหรอ นั่นก็เป็นเพราะในช่วง สามพัน ปีที่ผ่านมาการกลับชาติมาเกิด เธอได้ปกป้องฉันนับครั้งไม่ถ้วน เธอยอมตายเพื่อฉันครั้งแล้วครั้งเล่า เพราะงั้นแล้วไม่ว่าจะเกิดใหม่อีกกี่ครั้งก็จะปกป้องเธอให้ได้ ช่วยเธอหนีออกจากที่นี่ได้อย่างปลอดภัย นี่ฉันรู้สึกตกใจนะที่นายพูดแบบนั้น แต่ว่าฉันก็เชื่อสิ่งที่นายพูดนะ นี่พี่ชาย หนูขอถามหน่อยสิ พี่ พี่นี่ไม่เบื่อเลยเหรอที่ต้องสู้วนไปเรื่อยๆตลอด สามพัน ปี ฉันไม่รู้สิ ฉันเองก็ทำแบบนี้มาตลอด สามพัน ปีนะ ฉันค้นคว้าทุกเรื่องบนโลกใบนี้ ทั้ง class rank skill และองค์ประกอบต่างๆที่มาจากระบบ และยังรวบรวมข้อมูลเกี่ยวกับโลกใบอื่นจากเหล่าผู้ awake ที่ได้เข้ามาในโลกใบนี้ อ๋อดูเหมือนว่านายจะเข้าใจทุกสิ่งทุกอย่างของระบบเลยสินะ เฮ้ย ช่างเรื่องนั้นเถอะ เธอเดินข้ามสะพานนี้ไปซะแล้ว ก็อย่าหันกลับมาเด็ดขาดล่ะ พี่ชาย พี่ชายจะไม่ไปกับพวกเราจริงๆหรอ ไม่ล่ะ พวกเธอคือเพื่อนที่ดีสุดของฉันแล้ว นับแต่ฉันมีชีวิตอยู่นะ เธอไม่ต้องห่วงหรอก มีบางอย่างที่ฉันต้องไปทำนะ พวกเธอหนีไปก่อนเลย เดี๋ยวฉันค่อยตามไป ต้องรีบฆ่าให้หมด มือปืนเฟียเทอร์ ฮะ กระสุนหมด ดูเหมือนว่าฉันคง เหรอ เฮ้ นายเป็นใคร ขึ้นลิฟต์มาชั้น สิบสาม ในตู้เซฟ หนึ่งสามศูนย์สอง มีกระสุนอยู่นะ รหัสผ่านคือ ศูนย์ศูนย์หนึ่งสี่ ทำไมนายถึงช่วยฉันทีล่ะ เพราะว่าเราเป็นเพื่อนกันยังไงล่ะ ยะ ยะ หนึ่งนาทีกับอีกหกวินาที หลังจากผ่านไป สามสิบ ปี ในที่สุดเราก็เร็วขึ้นมาหนึ่งวิแล้ว